ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Money Dayly กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะเขาจะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีเนาะ จากการทำแบบสอบถามนะคะ ก็คือแอป Future Point นะคะ แอปตัวนี้เปิดมานานแล้วเนาะ เพื่อนๆถอนกันเยอะแล้วเนาะ วันนี้จะมาสอนสมัครนะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆภายในตัวแอปกันเนาะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ กดเข้าตามลิงก์ของพี่ชมพู่เนาะ เดี๋ยวพี่ชมพู่นะคะ จะแปะไว้ด้านล่างคลิปให้เนาะ แปะโค้ดไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะมันมีโค้ดใส่ด้วยเนาะ อ่ะ พอกดเข้าตามลิงก์นะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลย ให้เราไปกด ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อโหลดแอปก่อนเนาะ อ่ะ รอโหลดสักครู่นะคะ อ่ะ โหลดเสร็จแล้วกดเปิดได้เลยนะคะ รอสักครู่เนาะ อ่ะ กดตรงนี้เลย อ่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลย ให้เราล็อกอินนะคะ ผ่านตัวใดตัวหนึ่งเนาะ หรือว่าใส่อีเมลก็ได้นะคะ กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็เลือกตามที่ขึ้นให้เลยเนาะ อ่ะ แล้วกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมากดใส่ password นะคะ กับชื่อนามสกุลของเราเนาะ เดี๋ยวเขาขอใส่แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ พอกดใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดตรงนี้เลย อ่ะ แล้วกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ใส่โค้ดเชิญเพื่อนนั่นเองเนาะ เดี๋ยวพี่ชมพู่นะคะ จะแปะโค้ดไว้ให้เนาะ จะได้รับ ห้าสิบ พอยต์ เลยนะคะ ใส่ก่อนเลยเนาะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ใส่ให้พี่ชมพู่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ การใส่โค้ดจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราสมัครใหม่เท่านั้นนะคะ เป็นผู้ใช้ใหม่เนาะ ถึงจะมีปุ่มแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ใช้เก่านะคะ ไม่มีนะคะ โอเคเนาะ พอใส่โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดตรงนี้ได้เลย อ่า พอกดใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นให้ใส่รายละเอียดส่วนตัวของเราเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ กดใส่ตามความเป็นจริงเลยเนาะพอใส่เสร็จเรียบร้อยกดตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ในส่วนของการแลกเนาะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ กดตรงนี้ได้เลย อ่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ แต้มของเราดูตรงไหนดูตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นการแจ้งเตือนนะคะ การทำงานของเราทำยังไง กดดูตามนี้ได้เลยนะคะ เป็นการทำแบบสอบถามเนาะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอป แล้วก็เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะ โอเคเนาะ ในหน้าแรกนะคะ ส่วนตรงนี้ จะเป็นการสะสมโทเค็นนะคะ ประมาณนี้เลย ถ้าเราโชคดีเนาะ เราได้เราก็จะได้รับยอดเงินตามนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ยืนยันอีเมลด้วยนะ ตามนี้เลย กดยืนยันด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการแลกเงินเนาะ สามารถกดดูได้เลยนะคะ อ่า PayPal แลกตามนี้เลย แล้วก็วีซ่านะคะ ธนาคารนั่นเองเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ โค้ดของพี่ชมพู่เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้ารายละเอียดส่วนตัวของเรานั่นเองเนาะ ใส่รายละเอียดได้ครบนะคะ เราก็จะได้แต้มตามนี้เลยนะคะ confirm ไปด้วยนะคะ อีเมลเนาะ สามารถกดดูได้เลยนะคะ อ่าในส่วนของแอปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เป็นการทำแบบสอบถามง่ายๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากลองเล่นนะคะ เดี๋ยวเขาจะแปะไว้ให้เนาะด้านล่างคลิปเนาะโค้ดกับลิงก์โหลดนะคะ ก่อนลากันไปเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ